แน่เอางัวขึ้นรถแล้วบัดนี้มากินข้าวครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ กับข้าวกันในบ้านๆเฮานี่ละ แต่แม่แล้วนึ่งปลา
นึ่งปลาลวกผักตำแจ่วตำบักหุ่ง
ลวกผักตำแจ่วตำบักหุ่งนะครับ หิวข้าวแฮงว่าซั่นใส่ละทั้งนี้ แข้วกับบ่สี <laughs> ป้าอ้วนเพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นนั่งอยู่พุ่น นั่งอยู่เทิงฮ้านพุ่น ป้าอ้วนนะ พุ่นน่ะ นั่งกินข้าวอยู่พุ่น เสี่ยออกบ่มานำเลยเนาะ
บอกบ่จัก
โอ้ย คันฮู้จักก็มาละเสี่ยออก
รอมันไปนอนเปลหลับอยู่
<laughs> น้องนีน่าอยู่ในรถตู้ไม่ลุกเลย ไปวันเด็กเมื่อวานเฮ็ดจังได๋แน่บุนี่
ร้องเพลงสามเวที
ร้องเพลง
สี่เวที เวทีแรกไม่ทัน
ครับ
เวทีแรกเขาเจ้าร้องแต่เช้าไปบ่ทัน
ปาดร้องเพลงสามสี่เวที เป็นจังได๋ความรู้สึกได้งัวแล้ว เป็นจังได๋
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
สำบายใจแล้วว่าซั่น
พี่ลูก
แม่พรก็สำบายใจ ขอบคุณแม่ลูก พี่ลูกทองเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ
สี่โต หลายๆ เด้อ สองแม่ลูก
ค่ะ
อ๋อ อันแม่ลูกสองแม่
เดี๋ยวจะดูแลให้ดีที่สุด
ครับ ไปค้ำคูณเนาะ
ค่ะ ไปค้ำคูณ ดูแลเท่าชีวิตเลย
จากงัวอุบลไปเป็นงัวกาฬสินธุ์แล้วบัดนี้
ค่ะ
นี่
มากินข้าวเด้อพี่น้อง
เอางัว
คิดยากอยู่ เทิงว่าไกล เทิงคิดยาก ย่านงัวสิไปจังได๋มาจังได๋เนาะ
ครับ
เพราะว่าบ่เคย บ่เคย
บัดมาเป็นจังได๋บัดนี้ บ่ไกลจ้อย
บ่ไกล แล้วก็ทางก็ง่ายสะดวก
แล้วก็พี่น้อง บ่ แบบว่าบ่คือเฮาคิดไว้ เฮาคิดไว้ ครับ มันเป็นยากเนาะ เอาจริงเอาจังบ่ยากเลย
บ่ยาก บ่ยาก
จ้ะ สะดวกสบายเบิดทุกแนว
บัดมาฮอดท่งนาคือจังคราวเดียวทั้งแวบรถ
มา อัน จะมาเยี่ยมมายามกัน มากินข้าว
แม่นครับ
มากินข้าวอยู่ทั้งร่วมพี่น้องทั้งพี่ โอ้ ครับ แซ่บคัก เฮ็ดกับข้าวแซ่บคัก
เก็บผักเม็กเมือนำเลยเด้อ หั่นงามๆ
เออ
นั่นดิ จังหวะ
คุ้มผักเม็กไหม
ผักเม็ก
โอ้ย ก้อยกุ้งสมัยเก่า ขายต้นผักก้อยกุ้ง
มาหยังอ่ะ มาหยังอ่ะ เอากระดูกใส่ถุงอะ ฮ้องกะกาก
ไว้มากินข้าวก่อน
โอ้ย บักเขือเทศเพิ่นเอามาฝาก มาที่คืองามเลยนี่
งามเนาะ
โอ้ย ลูกสาวน้อยบ่กินข้าวเลยแล้วเนาะ นอนดีแหลดเลย มาแต่เช้าหลาย นี่หน้า
เรือมามา
นี่หน้าพัชรา นามวงศา
จอดเซเว่นเอา จอดเซเว่นนั่นก็ลงหาซื้อของกินของนางเองดอก
บรรยากาศดีละบ้านเฮา
เนาะ บรรยากาศ
นะครับ
สุดยอดเลย
อากาศมาแต่ทั้งคุณน่ะ คือคล้ายๆ มันมาจากทางน้ำนะ
มาจากโขง
เย็นสดชื่นเนาะ
มาจากโขงนี่ ริมโขงฝั่งนั้น แนมไปขอบ
อายเย็นๆ
เย็นๆ เป็นสดชื่น เป็นฉ่ำๆ
เพิ่นจะปลูกดอกไม้งามเนาะ
เป็นฉ่ำๆ เป็น
ปลูกผัก
งาม
งาม
ยามดอกไม้เนาะ ยามนี่เนาะ
จังว่าแม่กอนกางแขนเอาร่มนั่นตัว
ผู้ใดมากินส้มนี่ ตะลิงปิงนี่ โป้ คัก จี๊ดจ๊าดนี่ บักตะลิงปิง เป็นพวงอยู่นี่ ไปเอาแม่ ไปเก็บเอาเร็วๆ มันสิเหี่ยสิหมดแล้ว
ข้าวก่อน
เออ กินข้าวก่อนไป เดี๋ยวให้โมเมไปเก็บ
อ้าว แม่บ่สังเกต
ตะลิงปิง
หนูว่าต้นบักยม
บักยมจังได๋ ตะลิงปิง
มันคือใบบักยมแท้
ใส่เครือมันเด้
ไม่ใช่เครือ มันเป็นต้น
ก็ต้น
หมากมันก็ขึ้นอยู่ข้างนั่นเด้ เป็นพวงอยู่นั่นหมากมัน
บักยม ต้นบักยม
หมากแล้วอยู่
มันก็เป็นพวงคือบักยมมา
เออ หมากตะลิงปิง
หมากอยู่งา
อ้าว นึกว่าเป็นเครือขึ้นตามต้นมะยมน่ะ ใช่ไหมแม่ โอ้ นี่ต้นมันเลยบ่
ต้นตะลิงปิงนั่น
หนูว่าต้นบักยม
ต้นบักยมเนี่ย
<laughs>
ลองเลยสองหน่วยวันหนึ่งตาแจ้งเลย
มาพี่น้องกินข้าวครับ กินข้าว นี่ครับแนวกิน
บ่เคยเห็นต้นมันเ
เพิ่นว่ากันสัวต้นบักตะลิงปิง เพิ่นว่าต้นบักยมเพิ่นว่า
มาเขี่ยเกี่ยวขึ้นหันบ่วะ
อุ้ย คือบักยม คือ
เป๊ะๆ เนาะ แยกบ่ออกเลย
เก็บใส่ถุงมากินนำ เปรี้ยวจี๊ดขนาดเลยเด้อนั่น ผู้ใดมากินส้ม
ตาบอด ตาบอดก็มึน
แม่น ตาบอดก็มึนรุ่นนี่ พาว่าเอาน้ำโค้กบ่ เป๊ปซี่ มิรินดา เซเว่นอัพ นั่น นี่แหละครับ กับข้าวบ้านเฮา นึ่งปลา ตำบักหุ่ง ตำแจ่ว ลวกผักนะครับ ผักต่อแม่เราปลูกเอง ขอบคุณค่ะ
กินอาหารรสเดียวกันกับเฮาเนาะ
แน่ ยายเอาผักเมกมาให้อีก เอา
ผักเมกเพิ่นบ่ให้ล้าง
เป็นหยัง <laughs> คันล้างมันสิเปียกนี่
ล้าง เออ มันสิเปียก มันฝาด
คันล้างมันสิเปียก
มันฝาดตื่ม โอ้ เพิ่นบ่ให้ล้าง
ต้นบักสูงเลยตะกี้ ผมให้เขาเจ้าตัดออก มันเก็บขึ้น มันขึ้นเก็บบ่ได้ ได้ตัดเลยแต่ตอมัน
กลางว่าบ่ให้ล้าง
บ่ให้ล้าง มันสิฝาดเขาเจ้าว่า แม่นอยู่ติ ฝาดอยู่บ่บัดนี้ ฝาดคือเก่า <laughs> ผู้เฒ่าขี้ตั๋วฝาดคือเก่า <coughs> ผู้เฒ่าขี้ตั๋วฝาดคือเก่าหั่นล่ะ เอาความ จักแม่นของไผเนี่ย ลงแก้วกันล่ะ แก้วบ่อ้วนได้ล่ะบ่
ว่าอยู่ว่าเอาส่งเสียงคือบ่ฮู้
โอ้ นึ่งปลากินผู้เดียวเลยทั้งนั้น แล้วบ่ชวนลูกพี่ออกมานำ
รู้จักมาแน่นอนแล้ว
คันรู้จักนี่ไปนำแน่โลดแหล้วเนาะ บัดนี้ มาได้บัดนี้ จากเมือพร้อมผมบ่ได้บัดนี้ <laughs> บ่เมือพร้อมเจ้าได้สิเมือพร้อมผมบ่ได้บัดนี้ คันได้มา สดสดสด มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอก นึ่งปลา ลวกผักกระจ้อน บ่คนเอิ้น ผักกาดกระจ้อน บรรยากาศบ้านคนโสดเนาะ อยู่สิละ <laughs> เฮือนก็บ่มีผู้ใดอยู่จักเทื่อ ยามมาจั่งได้ขึ้นไปนอน จักยักษ์ใหญ่จักแมงมุมเนี่ยเต็มอยู่ลางเทื่อก็ดี ได้งัวไปเลี้ยงแล้วบาดนี้ เพชรลำเพลินฟาร์ม
บ้านว่าสิไปอยู่หลายๆ มื้อ คันว่าไปแท้ๆ แล้วมันคิดฮอดหมู่อยู่บ่ได้ว่ะ เที่ยวอ่ะ
บ่ เมือบ้านแล้วแม่นบ่
อยู่เลยซั่นว่า
มันจะอยู่ตัวนั้นเขาลึงพี่แล้ว
ไปหาหมู่ทางพุ้นกัน เขาก็หนีไปเฮ็ดทางอื่น
แป้วไปไสมานั่น พี่เขาซื้อน้ำโค้กมาบักหลายนี่
ดูน้ำโค้กไหม
นักเรียนนี่หยัง หวัดดีจ้า
หน้าเพิ่นเป็นจังได๋
<laughs> ลูกน้องสาวหล่ะ
ไปเต้นไปรำนี่เด้อ
ลูกน้องสาวหล่ะ
กำลังสอนอยู่
ติละงัว งัวตัวก่อนนั่น ตัวสองแม่ลูกตัวเขายาวนั่นก็ขายให้เพิ่นนี่ล่ะนี่ โอ้ย สะดอก งัวตัวนี้ก็สองแม่ลูกนี่ก็ขายให้อันนี้อีกบาทนี่เมิดพอดี เอาไป บ่ได้ยั่งหยังละข่อย
เขาก็สิแพร่เรื่อยละ
<laughs> มันสิแพร่ไปเรื่อยแล้วบัดนี้
โอ้ย จังหน่อยออกมาอีก
เฮาเป็นคนฮู้ เฮาเป็นคนฮู้นี่มันจังได๋เจริญอยู่แล้วล่ะ บ่ต้องห่วง
เทิงดอก ธ.ก.ส. เทิงอิหยังแหน่ มันนึงมันเนิด เอามึงเอาวะ
งานหลายๆ นี่เขาก็ส่วงดอก
บ่มีหนี้ มันบ่มีหัว
งานหลายๆ กระทรวงดอก
ก็มองโลกหลายก็บ่ดี มันตึกจังหน่อย
แม่น
งานหลายๆ เอกกระทรวง
ค่างวดรถเจ้าของหาใช้เอาเอง
หมุนหน้าหมุนหลังหมุน
ขายงัวบ่ได้ใช้นำเพิ่นดอก ให้แต่ผู้เฒ่า
ให้แน่ หาฝนเกี่ยวหญ้า
ผู้ลางคน
เต็มๆ ผู้นี้ไปเอามาโรงเรียนบาดนี้ ไปแหละกับแม่มันนี่ บ่ได้อยู่จักมื้อ
ผู้ลางคนว่ามีงัวได้เงินว่าซั่น ว้าย ขายงัวแต่ละเทื่อบ่ได้ใช้นำเพิ่นจักบาท บัดงัวจังบ่เป็นราคาซ้ำ คือจังซุมื้อนี่
ปกติ
แต่กี้
สี่ตัวนี่บ่ได้เด้ราคา
แต่กี้นี่ โอ้ สี่แม่นี่แปะแหะแสนหมดแล้วเนาะ
ประมาณ 80,000 80,000 มาอยู่
อีหยังลูก ว้าย
คุยกันไปเลี้ยงงัว กูคือว่ามีงัวเลี้ยงคือเขาเจ้าเถอะเนาะ ว่าคือว่าสิก็ดี ตอนนี้มันน้อยกว่านี้
อ่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวกินน้ำนำกันนะครับ กำลังจวดจาดกันพุ้นนะ พ่อใหญ่อ้วนก็นั่งอยู่พุ้นกับหลานน้อย จานลอยกับเฒ่าแม่นะครับ เอา จวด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 นะครับ กินข้าวแล้วก็สิได้ออกเดินทางซั่นตัวบัดนี้ ผู้สิเดินทางต่อนะครับ เมือเบิ่งงัว เอาเข้าคอกทั้งพุ้น ป้าเพิ่นสิเลี้ยงนะครับ ออกแพร่แม่แพร่ลูกหลายๆ เด้อบัดนี้เด้อ พยายามเบิ่งให้ได้จัก 10 ตัวพุ้นบัดนี้
อุปกรณ์เลี้ยงงัวลูกแฝดอยู่
นั่นน่ะ เห็นว่า ปู้ย งัวแฝดบัดนี้
งัวแฝด
ขอเลขซะนั่นแหละเนาะ
แม่ไหนแหละ อีแดงน่ะบอก
อีแดงนั่นบ่
อีแดง อีแดงเขาสั้น
เขาสั้นน่ะบอก
เพิ่นว่าสิเอาลูกแฝด
แต่ว่า
เอาลูกแฝด
คันยามอันนั้นถือแสนี่เด้อ เพิ่นอยากดื้อ
จ้า จ้า จ้า
เขาสั้นน่ะบ่ดื้อ
เออ เอาเมื่อนั่นล่ะ
เขายาวเด้หั่น
เขายาวบ่ปานใดดอก
บ่เป็นหยังอันนั้นฮู้ อีนั่นอยากดื้อ
อีเขาสั้นอยากดื้อซะ
แต่เบิ่งเขายาวดื้อ
ไว้
แต่ว่าผมก็จับมันได้อยู่เด้เนาะ อีเขาสั้นเนาะ ว่าหั่นเนาะ
จับได้
ลูกมันอยู่
อันบัดคือคนจัง
แม่เดียวกัน
อ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนเด้อ กินข้าวจักค่ำก่อนบัดนี้นะครับ เดี๋ยวเสวนากันจักคราว กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเดินทางกลับเนาะครับเนาะ นะครับ จะพ้อกันใหม่ครับพี่น้องนะครับ